ตัวข่อยเก็บเองดอก
เออ ทั้งสมๆกับมี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเข้าป่ากันนะคะ
ค่ะแม่สีไพร
<laughs> เสื้อสีแดงนี่คือมดเอ็กนะคะ กระเทยขึ้นต้นบักพีพวนนะคะ รอบข้างนี้จะเป็นน้อง น้องอะไรวะน้องอนิรุธนะคะ
น้องเด็ก
ฝั่งนู้นจะเป็นน้อง
ๆร้อยร้อยหนึ่งนะเก็บเก็บแล้วก็ไปดึง
น้องจุ๋มกับน้องฮาร์ดนะคะ ตอนนี้ได้ประมาณสามสี่ปุ้มนี่แหละค่ะ
อ้าว
โอ้ ล่ะ เมื่อจะได้เดี๋ยวว่าไปดอก
เลิศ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 
ได้อีก ตอนนี้ได้อีกหนึ่งปุ้มแล้วนะคะ
เป็นห้าปุ้ม
เลิศค่ะ
<laughs> มดเอ็กกำลังขึ้นอย่างเมามันเลยค่ะ
ได้บ่
ก็นี่สาวเสียวมากดีมัน
โอ้ยปวด
อย่าไปหม้อขึ้นมาขึ้นตัว
แน่
เอาอันนี้ก็แม่มึงค้างแล้ว
มันงาอ้อนผมเนาะ
อันนี้มดเอ็กกำลังขึ้นนะคะ มดเอ็กกำลังขึ้น
โอ้โอ้ยังไง
กำลังต่อยนะช่วงนี้จะต่อยสีส้มนะคะ สีส้มพวงใหญ่พวกนี้ประมาณสิบหน่วยนะคะ
อันนี้น้องอีน้องน้องอนิรุธนะคะ
โอ๊ยอะไรเข้าตา
น้องอนิรุธอันนี้น้องอนิรุธ
แต่ว่าขันมายุ่งงามนั่น
หาของ
เดี๋ยว
คือ
ป่า
เดี๋ยวจะพาไปฝั่งของน้องฮาร์ดกับ
ห้ายุ่งงามดันได้ดีห้าได้บักหลายเลยห้า
น้องจุ๋มนะคะ ตอนนี้ยุงกัดขาประมาณร้อยตัวแล้วค่ะ เยอะแยะเลย นี้เราอยู่ในป่าแม่สีไพรกันนะคะ
หันหน้าแล้วเก่า
มาเก็บทำไมคุณจะร้อนขับดินยุ่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่เลยป้าเบียร์สีไพ่มาดิ
เก็บทำไมมารู้ว่ามาเก็บที่สู
อืม ป่าแม่สีไพร
เก็บอยู่ เก็บมึงดี
มดเอ็กระวังนะคะ อันนี้น้องฮาร์ดกำลังจะขึ้นต้นแล้วนะคะ
ฉันคืนได้นี่ห้าได้บักหลายเลยเอาใหม่นี่จ้ะ
ทำท่าเหมือนลิงเลย อันนี้ตัวคนถ่ายเองนะคะ
ไม่ได้ของน้ำมูติ
ยังไม่มีมาส่วนรวมมามากิน
ไม่ได้ของเลย โอ้ยคือต้อยมันเนี่ยเดี๋ย
มันมันมันค่าเคลียร์มันลงมาเมื่อไร
คาเคลียร์นะตอนนี้คากำลังคาเคลียร์
ว่าถ้าคืนแล้วพากันลงให้มันได้ไหมล่ะ มันผู้ใดขอกินกับยายกินเถอะเด้อขืนยากปะนี่ถ้ากินบ่อิ่ม
เราจะขายลูกละสิบบาทนะคะ เราไม่ขายปุ้มละห้าบาทเหมือนยายหมวยนะคะ เพราะว่าเราเอาลำบาก เราจะขายลูกละสิบบาท
เราขึ้นลำบากลำบน
ยายอรดินก็จะไม่มีสิทธิ์กินนะคะ ห้าบาท
อ้ายเลิศค่ะคุณเก็บเอาลงไปที่ต้อยกับสิต้อยแม่มึงสิเหรอกูมัน
อันนี้จบที่คนถ่ายนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาบ่
จบการรายงานข่าว